วันนี้ก็เป็นวันครบรอบนะอย่างที่เราทราบกันนะ วันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญ วันหนึ่ง วันสำคัญทางพุทธศาสนาก็จะมีวัน ที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพานก็ขึ้นสิบห้าค่ำ เป็นเดือนหก นั่นก็มาเป็นวันมาฆบูชาเป็นเดือนสาม แต่ปีไหนมีก็เรียกว่าแปดสองหนก็จะมาเป็น เป็นเดือนสี่แล้วขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสี่ นะพระพุทธเจ้า ทรงแสดง หลักหรือเรียกว่าหัวใจพระพุทธศาสนา ที่ทราบพอดีว่าละ บาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ ผ่องใส อันนี้เป็น หลักที่สำคัญ รวมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนะ เรามีพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ซึ่ง เป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้เอง และก็เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ทรงอภิญญาด้วย ที่บอกว่าไม่ได้มาประชุมกันด้วยไม่ได้นัดหมาย ก็สมัยนี้เราคงมีวิธีการนัดหมายรวมตัวกันได้ง่ายๆแม้จะอยู่ใน ต่างประเทศก็ตามนัดหมายกันได้ แต่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นี้ สามารถนัดหมายกันทางจิตก็ได้เพราะท่านได้อภิญญา แต่นี้ท่านไม่ได้นัดหมายเลย มี ความรู้สึกว่าอยากจะไปกราบเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า โดยพร้อมกัน เป็นอัศจรรย์นะ นั่นเป็นพระอรหันต์ด้วยนะไม่น้อยนะเดี๋ยว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นี่ คงไม่มีครั้งไหนที่มากขนาดนี้ที่มารวมกัน ถ้าพูดทั้งจิตแล้วก็สว่างไสวมากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้แสดง ธรรมมันเป็นหลัก คำสอนเอาไว้ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ จะทรงแสดงไว้ทุกพระองค์เลย และการรวมอย่างนี้ก็มีครั้งเดียวด้วย เมื่อพวกเรามีศรัทธามาทำความดีเนี่ย มาระลึกถึงหลักคำสอนของศาสนาของเรา นับว่าพวกเราก็โชคดี นี่เมื่อเราทำตามหลักของพุทธศาสนานี้ เราก็จะ มีความสุขขึ้นไปเรื่อยๆนะ บาปก็คือความร้อนนั่นเองอะ ถ้าเราทำกรรมแล้วที่เป็นบาปก็เกิดความร้อนขึ้น เมื่อเรารับบาปก็คือเราไม่ทำกรรมอันนั้น อย่างวันนี้เราได้สมาทานศีล หรือเริ่มต้นเราใส่บาตร เมื่อทุกคนใส่บาตรมีแต่จิตที่เสียสละ ของของเราที่หามายากลำบาก เราก็เสียสละ ทำบุญ ทำบุญ จิตเราขนาดนี้ไม่มีความโลภที่จะได้ อยากมีอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของเราเลย ตามตามกำลังของเราด้วย แล้วเราก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาใส่บาตรด้วย นะมาใส่บาตรกันสามร้อยกว่าคนอย่างนี้ เราก็อนุโมทนาทุกคนเลยเราก็ได้บุญมาก เราทำบุญแล้วเรารับพรก็แผ่บุญไปให้กับญาติที่ล่วงลับไป สรรพสัตว์ทั้งหลายเราก็ได้บุญเพิ่มขึ้นอีก เรามาสวดมนต์มาฟังธรรมก็ได้บุญอีก และการเห็นสมณะ ก็เป็นมงคลของชีวิต จะเรียกว่าเป็นวันที่เรามีมงคลในชีวิตมากทีเดียว ตั้งแต่ใส่บาตรทำบุญฟังธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์ช่วยเหลือขวนขวาย บุญเกิดจากการที่แผ่เมตตาจิต ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายบุญที่ได้อนุโมทนา บุญที่เรามีความเห็นที่ตรง พระเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นบุญดังนั้นเป็น มงคลของชีวิตเราทั้งหมดเลย และยิ่งมาทำในวันสำคัญเช่นนี้เราก็ มาระลึกถึงคำสอน ของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจชัดในใจของเราแล้วเราก็พยายามทำ แม้ว่าบางครั้งเรายังทำไม่ได้หมดแต่เราพยายามละ พยายามทำเพราะอะไรเพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้เนี่ย เกิดขึ้นมามันก็ได้สิ่งที่เราชอบใจก็มีไม่ชอบใจก็มี หลักคำสอนอันเป็น อุดมการณ์ของการปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนให้เรามีความอดทนไว้ก่อน <coughs> เราอดทนกันมานานตั้งแต่การตั้งแต่เกิดนั่นแหละ ตั้งแต่เดินไม่ได้เราก็อดทนมาแล้ว <coughs> อยู่ในท้อง แม่เราก็อยู่อย่างนั้นนะ นะคุดคู้อยู่ เกิดขึ้นมาก็ต้องนอนแบเบาะก็อดทนมาเรื่อยๆนะ จนสามารถเดินได้ สามารถไปศึกษาโรงเรียนได้ แล้วก็มาทำการงานอีกอย่างนี้ เราก็ต้องฝึกจิตของเราให้ ดีขึ้นเพราะความอดทนเนี่ยขันติ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนักปราชญ์นักพจน์บัณฑิต ทั้งหลายก็ต้องฝึกความอดทน พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ มีขันติบารมีอย่างยอดเยี่ยมเลยนะ ตั้งแต่พระองค์ก่อนได้รับพยากรณ์ก็ตาม เมื่อได้รับพยากรณ์แล้วพระพุทธเจ้าก็ฝึกขันติ ชนิดที่เรียกว่าเอาชีวิตของพระองค์นั้นน่ะ สละได้ เพราะฉะนั้นเราเกิดขึ้นมาในโลกนี่แหละ เราก็เจอหลายๆสิ่งหลายอย่าง อารมณ์ที่เราชอบใจไม่ชอบใจ ก็ให้เราฝึกอดทนเอาไว้ เมื่อเรารักษาศีลอย่างนี้แหละ สมาทานศีลอาจจะวันนี้มีคนมาลองเราก็ได้ นะ คนเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นมาเลย ลองใจเราเลย เราจะอดทนได้ไหม เราจะไม่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ ก็จะมีคนมาลองเราก็ได้ แล้วเราอยู่ในบ้านแม่บ้านลองก็ได้ พ่อบ้านลองก็ได้ หรือลูกเราก็ได้ เราจะอดทนได้ไหม เราก็ต้องระมัดระวังว่า เอาละวันนี้เราจะรักษาศีล บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ว่าสติของเราก็รู้อยู่ แต่สมาธิมันยังไม่ตั้งมั่น อืม เรียกว่ากุศลยังไม่ถึงพร้อม แต่เราพยายามแล้ว แต่ว่าตัวอดทนนี่เราฝึกได้ เราฝึกได้ อดทนในขั้นศีลก่อน เมื่อเราทำไปนานๆ กำลังของศีลเราก็จะดีขึ้น มีกำลังมากขึ้น นะในความอดทนนี่ต้องฝึก บางคนไปฝึกหัดปฏิบัติกรรมฐาน รักษาศีลแปด ก็อดทนต่อทุกขเวทนานะ แต่บาง บาง บางครั้งก็เวทนามันมากเนี่ย ลมมันตีขึ้นมาเกือบจะเสียชีวิต แต่ก็อดทนไม่ยอมอะ รักษาศีลเอาไว้ เพราะตั้งใจแล้ว อันนี้ก็เป็นศีลบารมี นะ ขั้นที่เรียกว่ามากกว่าธรรมดา มีทุกขเวทนาอาจจะถึงตายได้ แต่ก็อดทนได้ มันในสมัยพุทธกาลนั่นแหละ คนที่ทำงานอยู่ท่านอนาถบิณฑกเศรษฐี ถ้าเป็นวันพระก็จะอดทนนะ รักษาศีลกัน แต่มีคนที่ทำงานมาใหม่ไม่รู้จักก็ทำงานจนเหนื่อย แต่คราวนี้ทำยังไงล่ะ ก็สมาทานศีลแปดกับเขาบ้าง เพราะไม่มีใครทานข้าวเย็น แต่เขาเหน็ดเหนื่อยมาก ในที่สุดเขาก็เสียชีวิตลงไป แต่เขาเกิดทุกขเวทนา แต่เขาไม่ยอมจะทาน เขาจะรักษาศีลให้ได้ เขาเป็นคนที่ทำงานหนัก เห็นว่ามีโอกาสดีแล้วนะศรัทธาของเขามาก แต่ก็ตายไปเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ตาย แต่ว่าก็ไปเกิดเป็นลูกของพระราชา ต่อมาก็เป็นพระมหากษัตริย์นะ อันนี้ก็ได้อานิสงส์การรักษาศีลครึ่งวันนะ ศีลแปด นะ มีอานิสงส์มากขนาดนั้นเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามก็ให้เราเตรียมตัวให้เราให้พร้อมด้วยเหมือนกันนะ ในบางครั้งมันเรื่องของกรรมเข้ามาก็ได้ ถ้าเราจะสมาทานศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดีก็ขอให้เรามีความพร้อมสักหน่อยก็ดี แต่ถ้าคนที่สมาทานแล้วก็ต่อสู้ตั้งใจ อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นในใจของเราคือความอดทนอดกลั้นอันเป็นอุดมการณ์คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ให้เราฝึกหัด ปฏิบัติกันว่าละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใสโดยมีขันติธรรมนี่ เป็นพื้นฐานรองรับเอาไว้มีความละความเป็นตัวเป็นตน ของเรา ในเบื้องต้นก็มีตัวตนนั่นแหละเราทำบุญเราใส่บาตรเรานั่งสมาธิเราฟังธรรมก็อาศัยตัวตนนี่แหละแต่เป็นตัวตนฝ่ายดี ฝ่ายไม่ดีเราพยายามละเราจะให้มีตัวตนฝ่ายดีไปซะก่อน จนจิตของเรามันนิ่งแล้วก็มาคิดว่า ถึงเราจะมีตัวตนที่เป็นฝ่ายดีขึ้นมามีคนชมขึ้นมา จิตใจมันก็ยังวิ่งไปอยู่ มันก็ยังไม่สงบ ถ้าเราทำความสงบเป็นสมาธิได้แล้วก็เป็นตัวตนที่สูงขึ้นไป แต่ว่าเป็นของความสงบ แล้วก็นี้ใช้ความสงบมาพิจารณา ให้เข้าใจหลักธรรมชาติที่ว่าทำจิตให้ขาวรอบ ก็คือจิตของเราจะอยู่เหนืออารมณ์ เหนือสุขเหนือทุกข์ เหนือความเกิดเหนือความตาย เป็นยังไงคือจิตเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ที่ เรารู้สึกขึ้นมานั่นเองอันนี้นะเราต้องฝึกหัด หรือปฏิบัติ นะกัน อยู่เสมอเราก็จะเห็นว่าพระนิพพานอันเป็นธรรมอันยิ่งก็จะเกิดขึ้นในใจของเรานี้ เมื่อเราเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเห็นพระนิพพานที่ใจของเรานี่เองไม่ได้อยู่ที่ไกลที่ไหน นะสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีก็อยู่ที่ใจตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีแต่เรื่องของบุญกุศล ความดีก็จะอยู่ในใจของเราเพื่อรักษาใจของเรานี้ให้ดีที่สุด ให้ใจของเรานั้นมีความบริสุทธิ์ผ่องใสขึ้นมาบ้างทีละน้อย อันนี้แหละเท่ากับเราปฏิบัติบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง บูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์พระอรหันตเจ้า ก็ขอให้ความดีของเราพวกเราได้ทำเนี่ยจง มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรง ทุกการทุกๆท่านขอให้มีจิตใจที่เข้าใฝ่ในธรรมะเห็นธรรมะนะเจริญพร